สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับต้วมเตี้ยมเล่นเกม วันนี้เราอยู่กับ Summoner War Chronicle นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกมอนสี่ดาวนะครับ โดย มอนสี่ดาวเนี่ยเราจะได้จากตั๋วกิจกรรมนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะ เราจะได้ตั๋วเลือกมอนสี่ดาวครับ วิธีการก็ อันนี้ผมเปิดกล่องไปแล้วนะ เปิดกล่องเนี่ยมันจะได้คอร์สได้อะไรมาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ กระเป๋านะครับ เราก็เลือกถุงตัวนี้ มันจะมีใบสีทองๆตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไป แล้วเราก็กดตัวนี้ นี่ แล้วเราก็กดไป โอเค ไปดูกันว่าน้องจะพาเราไปไหนนะครับ monster ที่เลือกเนี่ย ก็คือหลังจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาเนาะจาก ทาง caster หลายๆท่านเนี่ยเขาจะแนะนำเป็น2ตัวนะ เขาจะแนะนำเป็น2ตัวก็คือพีทไฟนะครับ จะเป็นพีทไฟหรือไม่ก็ ไหนละพีทไฟ อันนี้มันขายเหรอ โอเค จะมีพีทไฟกับเจ้าตัว เนี่ยก็คือพีทไฟตัวนี้ กับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นแมวลมนะครับ แมวลมครับก็เลือกเอา ว่าชอบแบบไหน ถ้าใครเล่น แล้วรู้สึกขาด damage ก็ให้เลือกเจ้าแมวลมไปนะครับ แต่ถ้าใครเลือก ชอบ สายป้องกันครับ สายอมตะก็ให้เลือกพีทไฟนะครับ มี2ตัวนะครับที่ทางหลาย ๆ ท่านแนะนำนะครับ ผมจะเลือกเป็นแมวลมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมขาด damage นี่ เราก็จะได้น้องแมวลมมาแล้ว ใช่ล่ะ นี่ได้มาแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แนะนำวิธีการใช้มอนสี่ดาวนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเลือกได้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ